ได้หรือเปล่านะ กล้องไม่ชัด เป็นลูกไม้นะคะ อ้ายชัดให้หน่อยชัดให้หน่อย ตอนนี้เมย์ได้กล้องอีกตัวหนึ่งนะคะซึ่งไม่ชัดเลยพี่น้องจ๋า ดูอย่างนี้เลยนะคะ เมย์จะถ่ายตรงที่มันชัดๆนะคะนี่เป็นชุดเจ้าสาวนะคะ ชุดออกงานของทางร้านเขานะคะ ปวดฟันอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์แล้วก็ผ้าไหม อิตาลีนะคะไหมต่างๆ ไปแล้ว ต่อไปเมย์ก็จะไปซื้ออุปกรณ์อันนี้เป็นผ้าลูกไม้ที่เขา แฮปใส่หุ่นไว้นะคะโชว์ ไปโอ้วันนี้ลูกค้าเยอะนะคะ เมย์มาเวลาโอ้ยสีกล้องเมย์ไหม พี่น้อง พระเจ้าไม่อวยพรดูสีกล้องสิ ถ่ายไปบ่นไปนะคะ ค่อยสีกล้องดิฉันจะปรับตรงไหนได้เนาะ เดี๋ยวนะถ้าเราใช้แฟลช หน้าตา ลองใช้ดูเนาะ โอ้ได้อยู่นะนี่ใช้แฟลชนะคะทุกคน จะโดนด่าไหม ขนมิ้นนะคะโอ้ผ้าขนมิ้น
รถจอดไหน อันนี้
เออ
แม่เมื่อวานแม่สั่งอะไรผ้าดอกใหญ่นี่ไปเหรอ
เออสอง
สีอะไร
สีฟ้าขาวสองดอกฟ้าเขียว
โทษค่ะ จะใช้แฟลชเพราะว่ามันสีมัว มันมัวมากค่ะ มันก็จะรบกวนนะคะเพราะแสงแฟลชมันเข้าตาเขานะคะพี่น้องจ๋า ก็เป็นผ้าลายว้ายตายไปแล้วไปหาตรงไฟสว่างสว่างก่อน นี่เขาจัดร้านใหม่เนาะ ใช่ไหม ไม่คุ้นเลยบอกอ๋อเดินเลยไปเตะ หน้าไม่คุ้นเลย สวยดีนะทุกคน เดี๋ยวจะซื้อไปตัดชุดของตัวเองนะคะ ใช่ไหมนะสีแบบนี้ อ้าวนี่ลายแบบนี้ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบนะคะทุกคน กำลังตามหาผ้าลายแบบนี้อยู่ ร้อนค่ะดูไปดูมาเหมือนชุดนอนนะคะ เดี๋ยวไปถามดูก่อน โอ้ นี่ไง ที่เขาโชว์ไว้พี่น้อง มาหาลายใบไม้สวยๆนะคะ ชุดเก่าของเมย์นั้นเก่าไปแล้วเนาะ ในวันนี้มาซื้อไปสักลายดีกว่า ไปสักลาย อ๋อ ใส่โชว์ไว้อย่างนี้ก็เห็นง่ายดีนะคะ ตอนนี้มีเปิดแฟลชอยู่นะคะพี่น้อง เปิดอยู่ใช่ไหม ขอเปิดหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าแสงในกล้องไม่พอ โดนด่านะคะ โอ้ยลายไปทะเล นี่ก็จะไม่เอาลายหวานมากนะคะ เพราะหวานมากมันก็ไม่ใช่แนวของเนยนะคะ มาเลมาเลนะคะเนี่ย สดสด สดมาก กี่พันหลาใช่ไหม โอ้ นี่ก็เลือกตั้งนานนี่ก็ยังไม่ได้เหมือนกัน ก็ยังไม่รู้ว่าเขาขายปลีกหรือเปล่านะ คิดว่าขายนะ จะกล้าใส่ไหมลายแบบนี้ ไปใส่ไปทะเลนะพี่น้อง เจ็บ เอาหวานเลยดีไหม นี่จะไปตัดแทนชุดเก่าของเมย์ที่ เก่าไปแล้วนะคะ จะเอาสีเจ็บๆเลย หรือว่าจะเอาอันนี้ดี ไปดูมาก็เหมือนชุดนอนด้วยนะ ปึ๊บ <laughs> ขอดูตัวนี้หน่อย หวานเจี๊ยบ